ข้อนี้มีคำตอบไหมฮะครูครับข้อนี้มีคำตอบไหมเอ่ยถ้านกมีหูนะครับหนูมีปีตัวนี้น่าจะหมายถึงมีปีกขออภัยนะครับเอาตัวกอไก่ใส่ลงไปนิดนึงให้ผมหน่อยถ้านกมีหูหนูมีปีกถ้านกมีหูแล้วหนูมีปีกนะครับ ถ้านกไม่มีหูดังนั้น สรุปอะไรได้ สรุปอะไรได้ครับข้อนี้ตรงนี้ต้องเป็นมอม้าด้วยนะครับมีพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเพราะว่าพิมพ์แบบตกหล่นเล็กน้อย คุณครูยังจำประเด็นสำคัญสำคัญเรื่องการให้เหตุผลได้ไหมครับขออนุญาตเนาะการให้เหตุผลเนี่ยมันจะมีสูตรอยู่ไม่กี่ข้อที่คุณครูควรจะต้องจำได้ ใช่ไหมครับ ปกติถ้าคุณครูครับสูตรที่1เนี่ยนะครับถ้า1แล้ว2ผมขออนุญาตเขียนเป็นตัวเลขเลยเนาะคุณครูหลายๆคนน่าจะถนัดกับเรื่องนี้นะครับ ถ้า1แล้ว2ถ้า1ผมมองไงดีถ้า1แล้ว2ผมขออนุญาตเอาคำพูดออกได้ไหม ปกติเวลาเขียน1แล้ว2มันจะเขียนลักษณะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้า1แล้ว2ถ้าไม่2ใช่ไหมครับครูครับไม่2คุณครูจะต้องไปสรุปไม่1นี่คือรูปแบบหนึ่งที่คุณครูควรจำได้ใช่ไหมครับถ้า1ไป2ไม่2ไม่1เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่คุณครูบางที1ไป2ไม่2ไม่1คุณครูก็พูดอย่างนี้ก็ได้ก็สั้นๆดีก็จบไป แปลว่าอะไรครับคุณครูถ้าได้แบบนี้ครูก็ท่องไว้เลยถ้าได้แบบนี้ก็ท่องไป ใช่ไหมถ้าจะท่องแบบนี้ก็ท่องไปนะครับแต่ทีเนี้ยอันนี้คือสูตรหนึ่งที่คุณครูควรจะต้องจำแบบพิเศษพิเศษเลยนะครับทีนี้ถ้ามันออกมาแบบเป็นคนละประเด็นเช่นถ้า1แล้ว2นะครับทีนี้ถ้ามันไม่1คุณครูห้ามตอบว่าไม่2เด็ดขาดตรงนี้ให้ตอบว่าอะไรครับ สรุปไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณครูจะต้องจำเพราะฉะนั้นวิธีจำคุณครูจำแค่นี้ก็ได้จำว่าถ้า1แล้ว2ไม่2ไม่1พูดแค่นี้ครับให้ขึ้นใจเลย1แล้ว2ไม่2ไม่1 1แล้ว2แล้วไม่2ไม่1พูดแค่นี้ถ้านอกเหนือจากประเด็นตรงนี้ถ้ามันเข้าสู่หลักการนี้คุณครูตอบสรุปไม่ได้ทันทีนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อนี้คุณครูเห็นไหมครับถ้านกมีหูคุณครูให้ประเด็นตัวนี้เป็น1ใช่ไหมคุณครูตอบข้อไหนครับข้อนี้ มีคุณครูตอบงองูแล้วก็มีคุณครูหลายท่านยังตอบเรามาดูกันข้อนี้คือถ้า1ผมให้ข้อความนกมีหูคือ1นะครับ หลังคำว่าแล้วเนี่ยหนูมีปีกเนี่ยเป็นคำ2เป็นวงที่2เห็นไหมครับวงที่1หมายถึงแบบนี้เห็นไหมฮะวงที่2หมายถึงตัวนี้ ทีนี้เข้าประเด็นเราแล้วนะเข้าประเด็นเราแล้วนะครับต่อไปถ้านกไม่มีหูตอนแรกเราบอกว่านกมีหูคือ1 การที่บอกว่านกไม่มีหูแปลว่ามันก็จะต้องเป็นตัวที่เราปฏิเสธของข้อความว่านกมีหูใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนกไม่มีหูคือข้อความปฏิเสธของ1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือไม่1ผมขออนุญาตทำเป็นตัวนิเสธ ในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่านิเสธหรือเปล่าตัวนี้นะครับแล้วก็แทนแบบนี้ครับตัวนี้คือไม่1เห็นไหมฮะ คุณครูเข้าหลักการเลยจำได้ไหมถ้า1แล้ว2ไม่1ให้คุณครูไปตอบอะไรครับ คุณครูต้องตอบสรุปไม่ได้ คุณครูห้ามไปตอบว่าถ้านกไม่มีหูแล้วหนูก็จะไม่มีปีกไม่ได้ ทันไหมครับเพราะข้อความนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันบอกว่าจริงๆแล้วคุณครูถ้าเข้าใจเหตุผลมันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้านกมีหูนะครับนกต้องมีหูก่อนหนูถึงจะมีปีกได้ แต่ถ้านกไม่มีหูเราอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าหนูอาจจะมีปีกหรือยังไม่มีปีกเราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบยังสรุปได้ไม่แน่นอนหรือสรุปแน่นอนไม่ได้นั่นเอง ชัดไหมครับข้อหนึ่ง ถ้าแมวมีหูแล้วประตูมีช่อง นะครับแล้วถ้าประตูไม่มีช่องล่ะดังนั้นเราจะสรุปอะไร คุณครูก็มาดูคำนี้ก่อนใช่ไหมฮะถ้าแมวมีหู ตัวนี้คือ1แน่ๆ หลังแล้วมันจะเป็นข้อความที่2ครับก็คือประตูมีช่อง เห็นไหมฮะ แปลว่าเป็น1แล้ว2ใช่ไหมครับหรือเกิด1เกิด2อะไรของคุณครูนั่นแหละ แต่ว่าถ้าในทางคณิตศาสตร์มันเป็นประโยคถ้าแล้วตรงนี้นะครับ ข้อสำคัญของประโยคถ้าแล้วเขาบอกว่าหลังถ้าจะเป็นจริงเสมอข้อนี้ถ้าแมวมีหูแล้วประตูมีช่อง ถ้าประตูไม่มีช่องแปลว่าเรากำลังพูดถึงใครครับ เรากำลังพูดถึงประตูตอนแรกประตูมันมีช่องเราให้มันเป็นเลข2ไว้ เพราะฉะนั้นมันมีคำว่าไม่ที่เป็นประตูไม่มีช่องตรงนี้แปลว่าตรงนี้มันคือไม่2นั่นเองครับหรือนิเสธ2ผมขออนุญาตเขียนเป็นเครื่องหมายงอกๆไว้ คุณครูจำได้ไหมถ้า1แล้ว2ไม่2ต้องอะไรครับ ไม่2ไม่1คุณครูน้องโตตอบเข้ามาอย่างสวยงามอุ้ยผมแล้วขอบคุณมาก ชัดเจนเลยไหมฮะปิ้งปองปิ้งปองเลยข้อนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเข้ากับวิธีการมองว่า1แล้วไป2ใช่ไหมครับถ้าไม่2ให้เราไปสรุปอะไรครับ ไม่2ให้เราไปสรุปไม่1นั่นเองเพราะฉะนั้นไม่1คุณครูไปดูไม่1สิ1คุณครูให้เป็นแมวมีหูถ้าไม่1ก็แปลว่าปฏิเสธข้อความแมวมีหูครับก็ต้องเป็นแมว ไม่มีหูนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมาตรงกับช้อยข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะครับ คุณครูชัดเนาะข้อนี้ไม่ยากประเด็นนี้ผมมองว่าเป็นจริงๆแต่ว่ามันมีโจทย์อีกแนวหนึ่งที่มันจะสามารถหลบคุณครูได้อยู่ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีพรุ่งนี้นะครับโจทย์แนวที่มันจะหลบคุณครูที่มันจะมีการให้เหตุผลแต่ ผลไปอยู่หลังเหตุอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็มันจะมีข้อความที่เป็นนิเสธขึ้นก่อน มันอาจจะทำให้คุณครูหลายคนสับสนก็ได้เดี๋ยวผมจะลองหามาให้คุณครูดูพรุ่งนี้ถ้าใครยังสนใจอยู่คุณครูรอติดตามอีกทีพรุ่งนี้นะครับผมเชื่อว่าคือวันนี้มันเป็น basic โจทย์ที่เอามาให้วันนี้นะครับคือ basic เลยถ้าโจทย์ปราณีก็จะออกแบบ basic แต่ถ้าโจทย์เข้มแข็งกว่านั้นเขาจะหลบคนที่รู้จักแนวนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาผลขึ้นก่อนเหตุอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแล้วจะมีข้อความคำว่าไม่เนี่ยอยู่บริเวณข้างหน้าแล้วบางทีคุณครูจะงงกับคำว่าไม่ ไม่ใช่คนที่ใช่นะฮะแต่เป็นคนที่ไม่นั่นเองแฮ่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับคุณครูครับดีค่ะคุณครูสับสนจริงๆอ่ะโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาแนวที่เป็นลักษณะที่มันนอกเหนือจากตรงเนี้ยแบบเนี้ยมาให้คุณครูดูในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วคุณครูจะตอบได้ทุกประเด็นเลยโอเคนะอ่ะโอเคนะครับเพราะข้อนี้คุณครูผ่านนะชัดเจนนะครับ